สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับสบายด
สบายดีีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากลับมาอีกครั้งคือเก่าคือเดิมกับมาดามดำและกับพญาเอสคาราบาวนะคะพี่น้องคะกับการ reaction นะคะมื้อนี้เฮาสิมา reaction ผลงานเพลงฮักอ้ายเสมอนะคะฮักอ้ายเสมอฮักอ้ายฮัก what mean ฮัก
Love.
อ้าย
You.
เสมอ
A lot.
Forever.
Forever. Okay, เสมอ I didn't know เสมอ was forever.
ฮักอ้ายเสมอนะคะพี่น้องจ้าNG
NG girl.
Girl น้อง girl <laughs> NG girl นะคะพี่น้องจ้าฮักอ้ายเสมอ
Girl.
Girl
Girl.
Girl
That'll be easier.
<laughs> ไปฟังกันเลยจ้า
Oh, NG is new generation.
New Gen.
New gen, new generation. JDB.
โย
What?
โยปิงป่องแช่ <laughs> พี่น้องเคยเล่นเนินบ่ <laughs> อุ๊ย
หลายคนบอกว่าน้องเป็น bad girl มาพากันสร้างข่าวว่ามีผู้บ่าวน้อย
What?
น้องบ่เคยมีบ่าวอื่นมา enjoy ก็มีแต่อายคนเดียวที่เฮ็ดให้น้องนั้นใจลอย
What? Nice Ferrari.
ทุกสิ่งน้องก็แต่งขันหาภาวนาขอพร ให้สมหวังดังเฝ้าคอย นับจากนี้และส่วนนี้ลันจะมีกันและกันบ่เห็นให้อายน้ำตาย้อย
น้อยนี่น้อยนี่น้อยยังหักยังห่วงบ่เปลี่ยนแปลงน้อยนี่น้อยนี่น้อยอย่าเฝ้าน้อยใจ เด้อฮักที่น้องมีให้
Oh, so น่ารักมาก
อายมันก็ยัง
Very cute.
Like her voice.
คือเก่าอยู่เด้อ คำแพ
Yeah, beautiful voice.
งจากนี้สิคอยเบิ่งแยงอายคำแพงอย่าเฝ้าน้อยใจ
Like her voice and
I like her glasses.
สัญญาว่าสิอยู่
her style.
นำกัน
I like her glasses as well.
จนฮอดมื้อนั้นวันที่เศร้าหายใจ จะฮักอายเป็นคนสุดท้าย จนกว่าเฮาตาย ไปจากกัน
Whoosh.
ถึงว่าน้องจะฮักอ้ายหลาย อาจจะบ่เท่าแม่ผู้ที่เกิดน้องได้ แต่ขอสัญญาด้วยใจ ว่าจะฮักและจะมีอ้ายอยู่ข้างกาย ถึงวันนี้เราจะห่างกัน แต่ฮักนั้นจะบ่เปลี่ยนไป ทุกอย่างมันยังคอยแอบแฝงด้วยคำว่าห่วงใย
เด้อนางเด้อนางเด้อยังฮักยังห่วงบ่เปลี่ยนไปเด้อนางเด้ นางเด้ออย่าเฝ้าน้อยใจ
<laughs> Dance like them ไหม
ความฮักที่น้องมีให้อายมันก็ ยังคือเก่าอยู่เด้อคำแพง
This one my favorite. โอ้ยคาราบาว
จากนี้สิคอยเบิ่งแยงอายคำแพงอย่าเฝ้าน้อยใจ สัญญาว่าสิอยู่นำกัน จนฮอดมื้อนั้นวันที่เศร้าหายใจ
เออพาหนา
จะฮักอายเป็นคนสุดท้าย จนกว่าเฮาตาย ไปจากกัน
They're so cool.
เงินในบัญชีก็เริ่มจางเครื่องสำอางที่น้องใช้มันใกล้จะเริ่มหมด น้องเป็นลูกสาวกกบ่เคยจะเว้าปดถึงน้องจะหน้าสด แต่หัวใจบ่คดเลี้ยวเอี้ย
เงินเป็นล้านบ่ต้องการคำสาบานบ่ต้องมี คนสามนี้บ่ต้องมา ขอเพียงอ้ายฮักแท้พาน้องไปกินพิซซ่า กินต้มหมู กินชาบู กินทุกอย่างที่ปรารถนาเอ้ยว่าสั้น
Woo!
ว่าซาน
ว่าไป
Oi!
ความฮักที่น้องมีให้อายมันก็ยังคือเก่าอยู่เด้อคำแพง จากนี้สิคอยเบิ่งแยงอายคำแพงอย่าเฝ้าน้อยใจ สัญญาว่าสิอยู่นำกัน จนฮอดมื้อนั้น วันที่เศร้าหายใจ
Oh, they look so cute. I love the way they dress.
จะฮักอายเป็นคนสุดท้ายจนกว่าเฮาตาย ไปจากกัน
เต้นขี้เดาอ่ะบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเฮ้ยอย่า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 
<laughs> I'm getting excited. Not that way.
สวย
<laughs> JENNY-ANNY-TAR-MAY-PIANO. That's the five girls, isn't it?
เจนนี่ แอนนี่
Ta,
ต้า เม เปียโน
May, piano.
สวดยอดเลยนะคะเนาะ
เก่งมากครับ
กะ อิหยังก็สัญญาว่าสิฮัก จนมื้อสุดท้ายมื้อเฮาตายจากกันเนาะค่ะเนาะอันมาดามดำค่าแต่ม่วนนำเพิ่นลืมจำเนื้อร้องค่ะพี่น้องลืมจำเนื้อร้องมาอธิบายสู่เราฟัง Have something to tell you.
What?
<laughs> Forgot.
You forgot.
<laughs> Because I have to enjoy with them, but that what I can remember, like Like I will love you, like love you forever, because like that what I remember she say จะฮักอ้ายจนมื้อสุดท้าย until my last day,
Yeah.
until our last day that we pass away, something like that นะนั่นล่ะก็คือจำได้สำหรับพี่น้องจ้า
Oh, bless. It was a nice song. I really enjoyed it.
ม่วน <laughs> นั่นล่ะ I like it as well นะคะเนาะบ่ว่าถ้าถามว่าเรื่องความหมายน่ะจำบ่ทันได้ดอกพี่น้องว่าความหมายอีหลีน่ะแปลว่าหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ฮู้ละว่าฮักอ้ายเสมอเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาม่วนค่ะม่วนนำเพิ่นค่ะแบบนักร้องมีหลายคนเนาะบัดนี้มาดามก็เลยแบบอันฟังนักร้องผู้นี้นำอันนี้นำอันนี้นำนะค่ะบัดนี้ก็เลยไปโฟกัสนำน้องเขาน่ารักเนาะค่ะเนาะน้องๆเขาก็น่ารักแล้วก็เสียงก็ม่วนเนาะจ้ะ
Yeah. Like Mark.
แล้วก็ I don't know which one the one I like. I don't know what her name นะ
I don't know her name, but it's the one middle one with the glasses like that.
The middle one with the glass.
Very good.
<laughs> Cool style.
She's got a brilliant voice.
I love all, but that my favorite. I mean
Yeah, she's my favorite.
นั่นเนาะค่ะพี่น้องจ้ะก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะWhat group again?
NG
NG
Girls.
Girl เนาะค่ะ
New Gen, New Generation.
จ้ะ NG Girl นะคะพี่น้องจ้านั่นล่ะแล้วก็ฝากติดตามการ reaction ของเฮาสองคนนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าถ้าเฮาเว้าผิดเว้าถูกหรือว่าเฮ็ดท่าทางบ่เหมาะสมเว้าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ตรงนี้นำนะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้ามักหรือบ่มักคลิปนี้จังใดก็ตามช่วยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะสบายด
สวัสดีครับสบายดีี